กศน.อำเภอควนกาหลงขอสรุปการจัดกิจกรรมประจำเดือนสิงหาคม 2563 ดังนี้ Good Teacher กศน.อำเภอควนกาหลงส่งนางสาวสุภัตรา ปาลสัน ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมฝึกอบรมโครงการพัฒนาครูกศน.ต้นแบบการสอนภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารหรือ Boot Camp ประจำปีงบประมาณ 2563 หลักสูตรที่ 2 ระหว่างวันที่ 2 ถึง 9 สิงหาคม 2563 ณ โรงแรมพินนาเคิลแกรนด์จอมเทียนรีสอร์ทแอนด์บีชคลับ จังหวัดชลบุรี มอบหมายให้นางสาวปรินดาสอนทอง ครูผู้สอนคนพิการ เข้าร่วมอบรมพัฒนาครูผู้สอนคนพิการเกี่ยวกับวิธีการใช้แบบคัดกรองคนพิการทางการศึกษา กศน.อำเภอควนกาหลง ร่วมจัดนิทรรศการมหกรรมวิชาการ กศน.สตูล ส่งเสริมการเรียนรู้อุทยานธรณีโลกสตูล กิจกรรมส่งเสริมการอ่านกศน.สตูล at สตูล Geopark และการส่งเสริมการเรียนรู้ด้วย STEM โครงงานการพัฒนารถเก็บขยะเคลื่อนที่ของกศน.อำเภอควนกาหลง ร่วมจัดบูธจำหน่ายสินค้า ผลิตภัณฑ์สินค้าอาชีพของดีจังหวัดสตูล และนำนักศึกษาเข้าร่วมในงานมหกรรมวิชาการด้านการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยระดับภาคใต้ Oni Expo 2020 มอบหมายให้นายทวีศักดิ์แซ่เจน ครู ร่วมเป็นคณะกรรมการดำเนินงานโครงการฝึกอบรมลูกเสือมัคคุเทศก์จังหวัดสตูล บุคลากรกศน.อำเภอควนกาหลง ได้เข้าร่วมสอบครูผู้ช่วยสำนักงานกศน.รอบกรณีพิเศษจำนวน 3 ราย รอบทั่วไปจำนวน 1 ราย วันที่ 26 สิงหาคม 2563 นายทวีศักดิ์แซ่เจน ครู เข้ารับการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีวิทยาฐานะชำนาญการ มอบหมายให้ครูกศน.ตำบล ร่วมกิจกรรมการเสริมสร้างความเข้มแข็งศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตำบล Good Place Better Again ร่วมพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์กศน.ตำบลให้มีบรรยากาศและสภาพที่เอื้อต่อการเรียนรู้ทั้ง 3 ตำบล Good Activities กศน.อำเภอควนกาหลงจัดการเรียนการสอนและจัดให้มีการสอบกลางภาคให้กับนักศึกษาตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 จัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้หนังสือในตำบล จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการกีฬาสัมพันธ์ในสถาบันศึกษาปอเนาะ ณ สถาบันศึกษาปอเนาะอุมมุลฮัสนาต ตำบลทุ่งนุ้ย อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูล จัดโครงการลูกเสือกศน.ชายแดนใต้ ประจำปีงบประมาณ 2563 ระหว่างวันที่ 4 ถึง 7 สิงหาคม 2563 ณ หน่วยพัฒนาเคลื่อนที่ 45 อำเภอควนโดน จังหวัดสตูล วันที่ 13 สิงหาคม 2563 จัดโครงการกีฬากศน.สายสัมพันธ์ชายแดนใต้ ระดับอำเภอ ณ สนามกีฬาโรงเรียนอนุบาลควนกาหลง อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูล จัดโครงการฝึกภาษาเพื่อการสื่อสาร ภาษาตามบริบทพื้นที่ หลักสูตร 25 ชั่วโมง ระหว่างวันที่ 7 ถึง 11 สิงหาคม 2563 หลักสูตรภาษามลายู ณ โรงเรียนตาดีกา มัสยิดบ้านเกาะใหญ่ หมู่ที่ 7 ตำบลทุ่งนุ้ย อำเภอควนกาหลง หลักสูตรภาษาไทย ณ ห้องประชุม กศน. อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูล วันที่ 27 สิงหาคม 2563 นำบุคลากรและนักศึกษาร่วมโครงการกีฬากศน. สายสัมพันธ์ชายแดนใต้ระดับจังหวัด วันที่ 31 สิงหาคม 2563 นำผู้เรียนร่วมโครงการประกวดภาษาไทยเพื่อการสื่อสารสู่การประกอบอาชีพ ประจำปีงบประมาณ 2563 จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อออนไลน์ QR Code ในหัวข้อ วันสำคัญเกี่ยวกับชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ การประกอบอาชีพ สุขภาพ Good Partnership ร่วมกิจกรรมเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ประจำปีพุทธศักราช 2563 ณ ศาลาประชาคม อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูล วิทยากร กิจกรรมเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจด้านการพัฒนา และจัดสวัสดิการในพื้นที่นิคมสร้างตนเองพัฒนาภาคใต้ จังหวัดสตูล ณ ห้อง Good Innovation กศน. อำเภอควนกาหลง จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อออนไลน์ QR Code กศน. อำเภอควนกาหลง นำโครงงานการพัฒนารถเก็บขยะเคลื่อนที่ของ กศน. อำเภอควนกาหลง ร่วมจัดนิทรรศการมหกรรมวิชาการ กศน. สตูล ส่งเสริมการเรียนรู้อุทยานธรณีโลกสตูล กศน. อำเภอควนกาหลง มีความมุ่งมั่นและตั้งใจในการปฏิบัติงาน พร้อมสำหรับการดำเนินการจัดการศึกษาให้เป็นไปตามนโยบายของสำนักงาน กศน. และมุ่งเน้นที่จะพัฒนาผู้เรียนให้มีศักยภาพในการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข